โอเค ก็สวัสดีทุกคนที่รับชมใน All Star Tower Defense นะผม ผมไม่รู้เหมือนกับว่าตัวนี้เขาปรับมาตอนไหนนะผมว่าตัวนี้มันเก่งมากใน Story Mode นะผม รวมถึง EXP Mode นะผม ก็จะเป็นยังไงนะผมเรามาดูกันนะผม โดยผมจะเอามาแค่ตัวเดียวเลยนะผม ที่เหลือก็จะเป็น buff 15 ตัวดำแล้วก็ฟาร์ม 2 ตัวนะผม ไอจะเป็นตัว buff พลังตีนะผม มีแค่นี้แหละ ผมจะเล่นนะผม โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมเราไปลุยเลยกันนะผม ปกติแล้วเวลาผมลงตัว EXP ผมจะเอาแอตตามาตีตัวต้นเกมนะผมพวกตัวบีอะไรพวกเนี้ย แต่ด้วยความที่ตัวนี้มันเก่ง ระดับแอตตานะผมแต่ไม่ได้ตีเปลี่ยนธาตุนะ แต่มันเราไม่ต้องใช้ความสามารถเปลี่ยนธาตุนะผม เราตีสดได้เลยนะผม โอเค เดี๋ยวจะเข้าใจนะผมว่ามันเป็นยังไงนะผม ตัวมันเก่งมากนะผม เดี๋ยวเราวางต้นเกมเลยนะผม กด EX ด้วยนะผม เราเล่นต้นเกมได้เลยผมตัวนี้ มันเก่งพอนะ วางเล่นแต่ตอนแรกได้เลย เห็นไหมอย่างเงี้ย วางได้เลย แล้วก็เอาเงินตรงนั้นไปก่อนแล้วกัน รอเงินขึ้นเด้งนิดนึง อัพฟาร์มนิดนึง พอเป็นพิธี แล้วก็วาง2ตัว ที2ตัวน่าจะพอละ ในการเล่น วางเพิ่มอีก ตัว อย่างนี้เลย ชิลนะผมตัวนี้ให้สบายมาก เดี๋ยวปั๊บเราวางเลยแล้วกัน แต่ยังไม่กด เราอัพตอนประมาณนี้แล้วก็กด บัฟทีเดียว ลิ้มเป็นอะไรเนี่ย วางเพิ่ม เพื่อความปลอดภัยนะผมตอนนี้ แม้มันอยู่ๆมันจะวิ่งเร็วก็เร็ว ปีเลย เร็วปี๊ดเลย ผมจำชื่อตัวนี้ไม่ได้มันชื่ออะไรนะ เอาต้าหรือยังใช่ไหม จำชื่อตัวนี้ไม่ได้ฮะ มันมาสักพักก็ละ บางคนอาจจะมีอยู่ติด ID แต่ถ้าใครจะหาตอนนี้มันหาไม่ได้นะผม มันเป็นตัวจาก Starpass นะผม แต่มันเป็น Starpass ที่ไม่ได้อยู่ลึกมากนะผม ก็ คิดว่าหลายๆคนน่าจะมีนะ แต่บางคนไม่มีก็ไม่เป็นไรนะผมใช้พวก ไอเซนหรือมาดาระไปก่อนได้นะผมใช้ได้เหมือนกันนะ นั่นมันก็หน้าที่เดียวกันอะแต่ว่าตัวนี้แค่มันเล่นต้นเกมได้นะผม ไอช่องว่างช่องนี้เอาตัวตีแอร์มาช่วยได้นะ เพราะว่ามันมีปัญหาแค่ตีแอร์นะผม แค่นั้นเลย แค่นั้นจริงๆ โอเค ระหว่างนี้ลงหนวดดำ รอแล้วกัน โอ้ย วางไม่โดน ได้ ขออัพเต็มสัก ตัวแล้ว อัพประมาณนี้แหละมันจะตี คุมได้แล้วนะผมไม่ต้องไปนั่ง อัพครบทุกตัวนะยังไม่ต้องขนาดนั้น คือมันเก่งอะง่ายๆ ประมาณนี้พอละ แล้วก็เน้นสแปมให้ครบทุกตัวแค่นั้นแหละ อัพขั้น 28,000 ได้ก็สบายแล้วล่ะ ดูระยะตีดิมันกว้างมากเลย100อะระยะ100ใส่แค่ออฟไฟนะ ถ้าใส่ออฟลุงจะอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าใส่ออฟลุงมาเล่นตัวเกมยากนะ ฉะนั้นออฟไฟน่าจะดีสุดละ คือมันวางปุ๊บมันได้ไอตีแอร์เลย เมื่อก่อนรู้สึกว่ามันจะไม่ได้ตีแอร์นะ ตอนนี้มันวางแล้วมันได้ตีแอร์ ก็ถือว่าดีไป ผมไม่รู้เขาปรับมาตอนไหนด้วยไง น่าจะปรับไปสักพักแล้วมั้งแล้วผมเพิ่งรู้ได้ไม่นานเนี่ย ว่าตัวมันเก่งขนาดนี้ก็ เอามาทำคลิปหน่อยแล้วกัน ถือว่าเป็นตัวที่น่าพูดถึงอยู่ เดี๋ยวพวกรีฟ้าอะไรพวกนี้ผมจะทำคลิปต่อเลยนะผม ก็เว็บ15ไปนะ ก็เป็นการอัปเดตไอการลงตัว EXP ไปด้วย ว่ามันมีตัวแบบนี้อยู่ ถ้าใครมีหยิบมาเล่นซะมันเก่งมากเนาะตัวเนี้ย สุดยอดมาก ย้ำว่า175นะตัวนี้ ผมใส่ buff 15 เปอร์ผมไม่รู้ว่าไอ มิกาสามันช่วย buff ไปโจมตีให้มันด้วยไหมแต่ก็ นั่นแหละ ถือว่าเก่งพอละ ดูระยะวงมันก็ กินขาดนะ ไปเช็คมาละ ระยะตีมันไกลกว่ามาดาระด้วย ไอ้มาดาระ6ดาวอะ เก่ง มาดาระที่มาจากไอ้ตู้สตาร์ดัสนะไม่ใช่ไอ้ จากอีเวนต์ อันนั้นน่าจะเก่าไปมาดาระตัวนั้น โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วผมผ่านแบบสบายๆนะ เห็นไหมมันชิลเลย พอตัวนี้มาเล่นแทนแอตตามันก็ รู้สึกว่ามันเล่นง่ายขึ้น เอาจริงๆเอาไอเซนมาใส่ข้างอะไรก็ยังได้นะผมจะตีไวๆนะผม กูโจเจดาวก็ได้นะผมจะได้แรงๆ ไว้ตีบอสแรงๆเหลือแค่นี้แหละแค่นี้เลยจริงๆ สบายเห็นไหม ชิวๆเลย ใครที่มีปัญหาการลงตั๋ว EXP อยู่ก็ลองดูได้นะผมตัวนี้ น่าลอง แต่ตัวนี้มันยังเทรดไม่ได้นะ อาจจะหา ใครที่ยังไม่มีก็นั่นแหละมันก็หาไม่ได้นะ อันนี้คือหมายถึงคนที่มีอยู่แล้วเอาลองมาเล่นได้นะ ตัวมันเก่ง โอเคแล้วเจอกันในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายผมเดี๋ยวผมลง EXP ต่อเลยแล้วกัน ผมจะอัพเวลให้รีฟ้าเลย